คันพี่อยู่สุพรรณบุรี ได้ทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ส่วนคันน้องสีขาวยังไม่มีเจ้าของสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม ฮีโน่เมกานะครับเรามีเพียงสองคันเท่านั้นนะครับในรหัส หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เค นะครับพลิกประวัติศาสตร์เลยนะครับเราลดให้ไปสูงสุดนะครับถึง หนึ่งแสน นะครับท่านใดที่ต้องการรถรุ่นนี้นะครับเราเหลืออีกคันเดียวคันสุดท้าย วันนี้เรามาเตรียมความพร้อมเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ประเด็นแรกนะครับลูกค้าอยู่ที่สุพรรณเราจดทะเบียนให้เลยนะครับในเล่มก็จะเป็นชื่อลูกค้าเลยสอง เราตกแต่งแบบสวยสดงดงามนะครับไม่อลังการงานสร้างนะครับจุดขายเราก็คือเรื่องของความสะอาดความแข็งแรงนะครับ เรื่องที่ดังที่สุดของเราก็คือเรื่องคัสซีซับในสองชั้นดามล่างดามบนเนื่องจากลูกค้าไปบรรทุกเต็มกล่องครั้งละสิบเอ็ดตันนะครับการแต่งอลังการไม่เน้นนะครับเน้นเรื่องของความแข็งแรงเป็นหลัก อุปกรณ์ที่ให้นะครับก็มีกันชนชุบหุ้มเลสแก้มหน้ากระจังใต้ปัดน้ำฝนปีกเครื่องบินชุดไฟหลังคานะครับ ของกำนันจะไม่มีการแปลงหน้านะครับอย่างที่กำนันพูดในคลิปหลายๆคลิปนะครับว่าไม่รับแปลงครึ่งคันนะครับข้างบนเป็นวิกเตอร์ข้างล่างเป็นเมกาแบบนี้เราไม่ได้ทำท่านใดที่จะไปแปลงเองทางกำนันขอความร่วมมือว่าหลังจากโอนเรียบร้อยแล้วก็ค่อยไปดัดแปลง จากรูปลักษณ์ที่เพื่อนๆเห็นนะครับความสะอาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของภายในนะครับ สำหรับภายในของกำนันนะครับมีจุดขายก็คือเรื่องความสะอาด ฆ่าเชื้อโรคนะครับมีเบาะหุ้มใหม่มีผ้าพรมปูนหน้าปัดผ้ายางปูพื้นหน้าปัดคอนโซลนะครับเน้นเดิมๆจากญี่ปุ่นกระจกไฟฟ้ากระจกข้างเก็บไฟฟ้าแต่ลมแต่ไฟฟ้าเครื่องเสียงแอร์ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ จากรูปลักษณ์ภายในนะครับเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้เราวางเครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี หก สูบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าปั๊มสายตัวนี้เป็นปั๊มบนนะครับเขาเรียกว่าปั๊มใหญ่หรือว่าปั๊มโทโบนะครับส่วนหม้อน้ำทำใหม่เป็นสี่ช่องความร้อนนะครับ สำหรับตัวช่วงล่างนะครับเราเสริมแหนบให้หน้าข้างละสิบหลังข้างละยี่สิบโช้คใหญ่สี่กระบอกคันชักคันส่งแน่นปึกแน่นปึกยางเป็นยางใหม่ทั้งหมดหกเส้นกระทะใหม่ทั้งหมดหกลูกนะครับส่วนยางอะไหล่นะครับเป็นยางหล่อดอก ระบบเบรกนะครับเป็นระบบจิฟฟี่แยกเพลาแยกล้อเบรกปุ๊บหยุดปั๊บนะครับ หลังเครื่องมือเลสท่อเอสเลสนะครับงานกระบะนะครับเป็นกระบอกดัมหกตันแกนใหญ่ นะครับเราเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักก็คือเป็นพื้นเหล็กเสาเหล็กแผงข้างมีเนียมลูกคอกมีเนียมนะครับติดตั้งตะแกรงโลหะเรียบร้อยเอาข้าวใส่เอาไม้ปาดจะได้สิบเอ็ดตันพอดี มาด้านท้ายนะครับเราแบ่งเป็นสองระบบนะครับเขาเรียกว่ารางรถไฟ มีตะขอดอกเห็ดนะครับเปิดฝาท้ายได้ตะแกรงหลังถอดได้นะครับเป็นถอดหนึ่งกับถอดสองก็จะมีเรื่องของสติกเกอร์สะท้อนแสง สาม เอ็ม แท้ตอนนี้หลายท่านเวลารถไปโอนแล้วไม่ผ่านเนื่องจากสติกเกอร์ตัวนี้นะครับไม่ผ่านเกณฑ์ก็ต้องติดใหม่แต่ของกำนันเนี่ยติด สาม เอ็ม แท้ผ่านทุกขนส่งนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นในโลกโซเชียล ถังน้ำมันเก่าญี่ปุ่นนะครับหม้อแบตใหม่จุดขายของเราก็คือเรื่องของปั๊ม modify โดยท่านอาจารย์ดาวเหนือตามที่เพื่อนๆเห็นเรา test รถที่โรงโม่นะครับการการันตีถึงคุณภาพที่มาควบคู่กับเรื่องของความสวยงามนี้เราเหลืออีกหนึ่งคันเป็นสีขาวมุกนะครับท่านใดที่สนใจนะครับจบที่รหัส หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เค ดาวเริ่มต้นที่ สองแปดศูนย์ เค นะครับก็จะจัดได้ แปดศูนย์ศูนย์ เค ผ่อนได้ หกสิบ เดือนนะครับแบ่งชำระ หก เดือนครั้ง นาปีนาปัง หก เดือนไม่เหมือนใคร ท่านที่บอกว่าโอ้ยส่งเป็นเดือนก็ได้ขอแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้นะครับการส่งรายเดือนเนี่ยมันเหนื่อยแต่ว่าส่งรายหกเดือนเนี่ยสบายเหตุผลเพราะว่าถ้าท่านไม่ส่งเดือนที่หนึ่งท่านก็จะโดนปรับเดือนที่สองก็โดนปรับเดือนที่สามก็จะโดนนำยึดเดือนที่สี่ก็จะขายทอดตลาด แต่ของกำนันไม่ใช่ท่านออกรถไปเดือนนี้พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาครับถึงจะจ่ายครั้งที่หนึ่ง หลายท่านไปซื้อรถมาตอนนี้เสียค่าทำทะเบียนเสียค่าทำสัญญาเสียค่าจัดไฟแนนซ์ของกำนันไม่มีนะครับตามสโลแกนโอนกรรมสิทธิ์ฟรีทั่วไทยลูกค้าไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวถ้าท่านใดจ่ายเงิน มาโพสต์ว่ากำนันได้เลยนะครับและกำนันก็ไปโอนทั่วประเทศนะครับไปทุกจังหวัดท่านใดที่อยากจะได้ดำเกษตรจ๋านะครับต้องมาที่สบริสุทธิ์นะครับ แต่ว่าต้องเป็นคนที่ชอบปั๊มสายท่านแจ้งมาว่าชอบใครชอบมันโอเคผมรับได้แต่ผมก็ไม่เคยไปก้าวก่าย common rail นะครับ และโดยเฉพาะ common rail เครื่องไทยเนี่ยผมไม่เคยยุ่งเลยเพราะว่ามีที่ซ่อมนะครับมีศูนย์ซ่อมแต่ common rail ญี่ปุ่นผมไม่ได้ทำผมก็ไม่เคยวิจารณ์ท่านไม่ชอบผมไม่ชอบปั๊มสาย ไม่ต้องเข้ามาดูก็ได้นะครับผมเตือนไม่รู้กี่คลิปแล้วท่านก็เลื่อนผ่านครับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันเลื่อนง่ายนะครับผมไม่อยากทะเลาะกับใครครับ ผมก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควรดังนั้นถ้าท่านชอบปั๊มสายนะครับชอบรถแข็งแรงชอบรถสวยงามชอบรถมีทะเบียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาหากำนันอู๋ครับผมอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับนโยบายกำนันเหมือนเดิมทุกวันนะครับซื่อสัตย์ชัดเจนเน้นคุณภาพเชื่อผม